สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ลุงป้าเอาอาสู้ขู่ทุกคน มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้ว ครับมาแล้วแตกที่ หนึ่งสี่ตรงตรงพี่น้องวิ่งหนึ่งและสี่แตกตรงตรงกอดข้อกันมามาแล้วพี่น้องมาแล้วของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยะโสธรบังไฟใหญ่บังไฟโกพี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้ หนึ่งกับสี่พี่น้องตัววิ่ง นะครับหนึ่งและสี่กอดข้อกันมาหนึ่งสี่เต็มเต็มพี่น้อง นะครับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับแอดก็ถือโอกาสลงตัวเลขแนวทาง ให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมน้ำกันอยู่ทางทงไฮทงหน้า ทางบ้านแอดหรือว่าทางอำเภอชุมแพพี่น้อง นะครับลมว่อยว่อยลมหนาวพี่น้องนะครับเนาะ เอาเพิ่นส่งมาให้ก็รีบลงให้พี่ให้น้องนะครับพร้อมกับอาจารย์หนุ่มเมืองเลยแล้วก็อาจารย์อ่าเคลื่อนน้ำอุ่น แล้วก็พระอาจารย์ราวีหลายๆท่านนะครับที่ส่งมาแล้วนะครับขอบพระคุณ อาอาจารย์หนุ่มเมืองยศหลายๆเด้อนะครับที่ท่านให้ความเมตตาที่ท่านให้ความอนุเคราะห์กับทางช่อง อ่าทวีคนเดิมนะครับที่ท่านเรียตูนศาสตร์นะครับเนาะพร้อมกับส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับแอดก็ถือโอกาสลงให้พี่น้องแฟนช่อง นะครับ ทั้งไก่ทั้งไก่สู้กูทุกคนได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเร็วๆพี่น้องนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้ หนึ่งและสี่พี่น้องตัววิ่งกอดข้อกันมาหนึ่งสี่เต็มๆพี่น้องนะครับงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดมาตัวใดพี่น้องมาเบิ่งและก็มาชมน้ำกันพี่น้องเด้อ พี่น้องเข้ามาแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ให้น้ำหน่อยเด้อพี่น้องนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางลูกทางหลานทางอำเภอชุมแพพี่น้อง ซอยผักซอยด่านให้น้ำเนี่ยพี่น้องผู้ติดตาม ซ้ำเก่าพี่น้อง <laughs> ฮ่าซ้ำเก่าอยู่เด้อนะครับน้ำไดโบพี่น้องนะครับจึงจะฮอด อ่า แสน ซับสไครต์พี่น้องนะครับเอาจังใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าสิหน่อยสิหลายก็ขอบบุญขอบพระคุณ เอฟ ซี ลุงป้าตายายสู้ขู่ทุกคนที่เข้ามาเบิงที่เข้ามาชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับหักกันแพงกันอย่าจะถิ่มที่ป่าลูกหลานไว้ข้างทางผู้เดียวพี่น้อง นะครับเนาะนี่คือบรรยากาศช่วงเที่ยงทางบ้านแอดพี่น้องนะครับทางอำเภอชุมแพ นะครับที่พี่น้องเห็นผู้อยู่หันกับผู้ลูกไดโนเสาร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บรรยากาศ ช่วงเที่ยงพี่น้องนะครับถือโอกาสลงตัวเลข ของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศ เลขวิ่งเพื่อนพี่น้องนะครับสำหรับเลขจับคู่พี่น้องรอเบิงอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขวิ่ง นะครับสองตัว นะครับเค็งๆให้พี่ให้น้อง นะครับไปพิจารณาเบิ่งเอานะครับตรงกับใจตรงกับเลขพี่น้องพี่น้องก็รีบจัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้คือหลักฐานเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหลักฐานเก่างวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้องงวดก่อนเพิ่นก็เข้าที่ห้าหนึ่งตรงตรงพี่น้องนะครับ งวดต่อมานี่เพิ่นก็เข้า ที่หนึ่งสี่ตรงตรงพี่น้องนะครับเพิ่นให้วิ่งหนึ่ง กับสี่เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งกับสี่ กอดข้อกันมาหนึ่งสี่เต็มๆเลยพี่น้องนะครับสำหรับเลขวิ่งของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรพี่น้องนะครับ เพิ่นให้มาสามสิบหกงวดพี่น้องเข่าตามหกงวด นะครับแล้วก็มาหลุด มาหลุดงวดสามเจ็ดงวดสามสิบแปดพี่น้องงวดสามสิบเก้าเข่างวดสี่สิบเข่าได้พี่น้องเด้อนะครับนี่งวดสี่สิบเอ็ดได้พี่น้อง ลงคลิปนี้เป็นงวดที่สี่สิบเอ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่คือหลักฐานเก่าของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธร ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ได้พี่น้องเด้อนี่คือเบอร์โทรของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรพี่น้องโทรหาเพิ่นได้พี่น้องนะครับ หาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทาง นะครับของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ทางยโสธรกันต่อบัดนี้พี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้เพิ่นจะให้ตัวใดมาตัวใด พี่น้องมาเบิ่งมาชมน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้พี่น้องเนาะ นี่คืองวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง อาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธร เพิ่นให้วิ่ง แปดและห้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับฟันแปดกับห้าพี่น้องสำหรับเลขวิ่งของอาจารย์หนุ่ม เมืองยศทางยโสธรพี่น้องนะครับ ทางบังไฟไงบังไฟกู้ไปละพี่น้อง นะครับเอาลมพัดวีวีละพี่น้อง นะครับ ล่าสุดพี่น้องเพิ่นให้ หนึ่งกับสี่พี่น้องตัววิ่ง ออกที่ หนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับออกที่หนึ่งสี่เต็มเต็มพี่น้อง นะครับ สี่สิบงวดหลุดสองงวดพี่น้องงวดนี้เป็นที่งวดสี่สิบเอ็ดพี่น้องนะครับ เอาสิเฮงบ่เฮงสิปังบ่ปังติดตามรอเบิ่งรอชมผลงานน้ำเพิ่นพี่น้อง สำหรับเลขเพิ่นเข่าดีเป็นจะนายพี่น้อง นะครับบ่เคยหลุดบ่เคยพลาดพี่น้องหลุดแค่สองงวดแค่นั้นแหละพี่น้อง นะครับหลุดสองงวดนะครับงวดที่สามสิบเจ็ดและสามสิบแปดพี่น้องสามสิบเก้าก็เข่าที่ห้าหนึ่งเต็มเต็มนะครับสี่สิบก็เข่าที่หนึ่งสี่กอดคอกันมาพี่น้องกอดคอกันมาเลย นะครับเพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับสี่ก็กอดคอกันมาคือออกที่หนึ่งสี่ข้างล่างพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้ เพิ่นให้วิ่งห้าและแปดพี่น้องวิ่งห้าและแปดที่กอดข้อกันมาบอพี่น้องมาเบิงมาชมนำกันในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ เป็นเลขวิ่งอย่างเดียวได้อพี่น้องนะครับรอ อ่าคลิปรุ่นนะครับรออีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะอ่าลงคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ นะครับเป็นคลิปที่เพิ่นจับคู่มาให้นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับฝากพี่น้องกดติดตามไว้นะครับสำหรับผู้เข้ามาใหม่สำหรับผู้เข้ามาเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับซอยกันแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกกับหลานทางช่องทวีคนเดิมน้ำในพี่น้อง นะครับคอคอหอยคอแขนน้ำป่าน้ำลุง น้ำพีน้ำน่องคือเก่าพี่น้องนะครับ ว่ามันครบ แปดนาทีเก้านาทีสิบนาทีพี่น้องนะครับ ถ้าบ่ครบก็ลงคลิปก็ได้พี่น้องนะครับ หวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับแอดก็บ่อยากเว้าหลายดอกเพราะว่าร่างกายบ่แข็งแรงไข้ป่วยมาสามสี่มื้อแล้วพี่น้องเดินทางไปเอาตัวเลขนำอาจารย์แดงนำอาจารย์โกยพ่อสารคาม หรือว่าอ่าหลวงตาเนี้ยทางสารคามไปบ่ทันได้พี่น้องนะครับผมก็ได้เว้าอยู่ภายในช่องนี้ นะครับพอหลวงปู่ขาวสื่อสารไปให้ในช่องนี้นะครับเว้าฝากไปถึงเพิ่นถ้าเพิ่นได้เบิ่งนะครับก็กรุณาส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทาง หน้าเฟซหน้าไลน์ได้เด้ออาจารย์แดงอาจารย์โกยหรือว่าพ่อสารคามโทรมาก็ได้นะครับทุกๆอาจารย์เพิ่นมีเบอร์โทรพี่น้องนะครับส่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแอดกะร่างกายยังบ่ทันแข็งแรงดีพี่น้องนะครับอากาศ ไข้หนาวพี่น้องนะครับเนาะ เอาขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมที่ขอยุติคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรเลขวิ่งเพิ่นนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งหนึ่งและสี่กอดข้อกันมาออกที่หนึ่งสี่ตรงๆนะครับวันนี้เพิ่นให้วิ่งห้าและแปด แปดและห้าพี่น้องสำหรับเลขวิ่งนะครับสำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นนั่นรออีกคลิปหนึ่งได้พี่น้องเด้อแอดจะลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันอีกรอบหนึ่งนะครับถ่ายคลิปแล้วให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องนะครับนี่คือเลขของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเพิ่นให้วิ่ง ห้าและแปด แปดและห้าได้พี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาให้วิ่งหนึ่งและสี่ออก ออกเต็มๆพี่น้องกอดข้อกันมาหนึ่งสี่เต็มๆข้างล่างพี่น้อง นะครับงวดนี้สิกอดข้อกันว่าบอห้ากับแปดพี่น้องจะออกห้าแปดหรือจะออกแปดห้ารอเบิ่งรอชมผลงานนำกันพี่น้องนะครับสำหรับเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องก็ศูนย์เก้าหก หกสามเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์เด้อพี่น้องเด้อนี่คือเบอร์โทรของอาจารย์หนุ่มเมืองยศสำหรับเบอร์โทรแอดก็ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดห้าศูนย์หกสองเจ็ดพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องอยากโทรหาเพิ่นก็โทรหาเพิ่นได้พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งด้วยพี่น้องเด้อความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ของทวีคนเดิมสู้ขู่สู้คนคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง นะครับให้พี่น้องเฮงเฮงปังปังกระเป๋าตุงตุงกินยาบกจกกะยาได้ลงพี่น้องนะครับ เอาหักกันแพงกันพี่น้องจะทิมที่ป่าลูกหลานไปกลางทางผู้เดียวพี่น้องนะครับเขาเบิ่งเขาโยมเขาเบิ่งเขาชมให้ลูกให้หลานนำแน่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขออำลาพระจากพี่จากน้อง ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ